แอบคบกลางกองถ่าย ยังหล่อไม่พอถูกมองไม่เหมาะสม เปิดกิจการใหญ่เพื่อนคณิน ลูกชายผู้ทรงอิทธิพล คบนางเอก สี่ ปี เตรียมแห่ขันหมาก ขึ้นแทนเป็นพระเอกชื่อดังของช่องสาม และมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ สำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อ เพื่อนคณิน ชอบประดิษฐ์ พระเอกลุคนิ่งๆ แต่ยิ้มทีทำเอาสาวๆใจละลายไปตามๆกัน แต่แม้จะโลดแล่นในวงการกว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่เขาคนนี้ก็ยังโดนดราม่าอยู่เสมอ เพราะได้มีชาวโซเชียลรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้สอบถามว่า มีใครคิดว่าเพื่อนคณินไม่หล่อไม่เหมาะสมกับเป็นพระเอกเลยเหมือนเราบ้างไหม เป็นพระเอกคนเดียวที่ขัดใจที่สุดไม่หล่อเลย นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีละครดูมาหลายเดือนละ ยังไม่มีละครต่ออีก บ่นค่ะ ทนไม่ไหวจริงๆ ดูละครอยากดูพระเอกหล่อนางเอกสวย ซึ่งก็มีแฟนคลับของหนุ่มเพื่อนได้ออกมาตอบและแก้ต่างพร้อมไฟท์ให้หนุ่มเพื่อนอย่างเต็มที่ ซึ่งก็ได้ตอบกลับว่านั่นย่อมแปลว่าเขาต้องมีดีไงคะ สำหรับเราเพื่อนเป็นคนมีเสน่ห์ทางการแสดงสูงค่ะ เรื่องความหล่อไม่หล่ออยู่ที่จริตของแต่ละคนมากกว่าค่ะ แต่ถึงแม้จะโดนดราม่าสารพัด แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจกระแสต่างๆ มุ่งทำงานที่รักอย่างเต็มที่ จนได้พิสูจน์แล้วว่าหนุ่มเพื่อนนั้นเหมาะสมที่จะเป็นพระเอก เพราะไม่เชื่อเรื่องหน้าตาดี แต่เป็นเพราะมีความสามารถ อีกทั้งแม้เจ้าตัวจะไม่ได้เป็นพระเอก หนุ่มคนนี้ก็มีเงินเหลือใช้สบายไปทั้งชาติก็ว่าได้ เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เป็นที่รู้จักจากบทบาทยงยุทธในละครพีเรียดดราม่าเรื่อง สุดแค้นแสนรัก จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเพื่อนคณินชอบประดิษฐ์ หนุ่มเจ้าของแววตาขี้เล่นยิ้มสดใส อดีตภาพจำคือหนุ่มมาดเซอร์ ปัจจุบันกับผมทรงใหม่ที่หล่อกว่าเดิม แต่เห็นเป็นพระเอกมาดติดดินใครจะรู้ว่าหนุ่มเพื่อนนั้น ธุรกิจครอบครัวมีมากมาย ทั้งโรงสี เจ้าของบริษัทล้อพูนผลไลมิล จำกัด ผู้ผลิตข้าวตาบัวชมพู ฟาร์มไก่ รวมถึงปั๊มน้ำมันที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่มากที่สุดในจังหวัดนั้นเลยก็ว่าได้ ใครผ่านไปเส้นทางนั้นก็จะพบปั๊มที่มีสัญลักษณ์รูปภาพหล่อๆของเขาอยู่ในปั๊มเต็มไปหมดจ้า และเรื่องหัวใจก็ไม่ได้น้อยหน้าฐานะและชื่อเสียงเลย เพราะหนุ่มเพื่อนได้ซุ่มปลูกต้นรักกับนางเอกร่วมช่องมากกว่า สี่ ปี ซึ่งได้พบรักกันกลางกองถ่าย นั่นคือสาวซีนภัทรากร ซึ่งเป็นนักแสดงคลื่นลูกใหม่ของช่องสาม ที่มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ เป็นอีกคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่หวือหวาแต่มั่นคงจริงๆค่ะ งานนี้ต้องดูกันต่อไปว่าหนุ่มเพื่อนนั้นจะขึ้นแท่นลูกรักช่องสาม กลายเป็นพระเอกแนวหน้าของช่องได้หรือไม่ เพราะแม้การแสดงจะดีแต่ต้องยอมรับว่าเขาไม่ถูกช่องดันสักเท่าไหร่จริงๆค่ะ